แต่มาเจอสเต็ปเฟกแท็กซี่ผม เรียกเรียกตัวเรียกเลย
จัดไปจัดไป ไม่มีไฟฉายช่วยด้วยที่หายกูรำคาญเฮ้ยมันมาหักพี่ว่ะกู
มา
เตอร์เลดอ่ะ
โดนแล้ว เดอะเลดดิ
ตัวอะไรพี่ โอ้ผมเกลียดตัวเดเลท
มันมาว่ะมันมาว่ะ
ผมมองมันไม่ค่อยเห็นนะเดเลทอะ ผมปั่นว่าเล็ก
เฮ้ยตัวนี้ของจริงว่ะตัวนี้วิ่งข้ามเลยว่ะ เฮ้ยยังก่อนไอ้หนูมึงเล่นลูก ไอ้นี่เลยเหรอ เฮ้ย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 ของจริงว่ะ เรียบร้อยว่ะ <laughs> ฉายฉายฉายไฟฉายมาไฟฉายต้องมาแล้ว
ไม่มีไฟฉาย
โอ้ โหโคตรไกล
เอ้ยเนี่ยพี่อยู่ลมไม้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  ลมไม้ลมไม้
โอ้เครื่องก่อน
ไม่ทันละ
โอ้โหไกลเกิน
ได้ดึงได้ดึงตึงๆเลยโหแม่งทับเลยว่ะ ทับเลยว่ะ เฮ้ยมันตามเปล่าวะ ฮิวก่อนฮิวก่อน
ตามพี่ตามพี่ตามพี่ตาม
เฮ้ยไอตัวนี้ผีผีตัวนี้มันไอ้นี่นะ
เขาตามผมเขาตามผม
ซ้ำเกมมิ่ง
เออ
ไอพี่ไอผีตัวนี้มันชอบรีพีทเกมมิ่งนะ
ไอผีตัวนี้แม่งตัวซ้ำเลยนะเดี๋ยวเจอของจริงเดี๋ยวก่อน
อะไรคอเด็ด หรือเปล่าวะหรือ
มันมันน่าจะขึ้นมาข้างบนนี่
เฝ้ากูอยู่
เดี๋ยวไปปั่นก่อนเนี่ย
ไปแล้ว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 
มันมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมามันขึ้นมานะ
อ่า
เอ้ยเอ็งเอ็งเนียนอยู่อีกฝั่งดิเอ็งเนียนดิเอ็งเนียนอยู่ข้างอ่ะมันมองไม่เห็นอ่ะเออนั่งนั่งเลยนั่งเลยนั่งนั่งนั่งย่อไปเลย ให้มันกระทืบไปนิ่งๆไว้เมื่อกี้มันเห็นแล้วมั้งเห็นตอนที่เอ็งลุกอ่ะ เห็นปะ
เขากลับไปพี่เขาไปไม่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 เขากลับมา
บอกแล้วมันไม่เห็นไอ้ตรงนั้นอ่ะ ทำอะไรวะ
ไล่ต่อไล่ไปต่อ
ไอ้หนู
จะล้มแล้วบอกนะครับ
เกิดพี่ต้องไปเล่นบ้านเล็กว่ะหนึ่งทีก่อน มันไม่มีไม้เล่นแล้วอ่ะ
เออจริงครับมันโล่งอยู่
อืมพวกมึงเล่นกันไปหมดแล้วกูเล่นไม่ได้แล้ว
เอามาเล่นแผ่นเดียวเอง
ปั่นไปปั่นไปปั่นไปไป
แต่คอเด็ดล้วนๆนะพี่ไม่เกี่ยวผม ผมใช้ไปสามแผ่น
เก้าสิบแล้วเก้าสิบแล้ว
เฮ้ย
ปั่นไปปั่นไปเอ้า
โอ้โห
ไอ้เหี้ยตายแยกไม่ติด
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้
ตายแล้วพวก
ยตายแยกไม่ติด
วันนี้ก็พาลูกเจี๊ยบมาเหรอเนี่ยลูกเจี๊ยบสองคนสามคนเนี่ย
ใจเย็นพี่ใจเย็นนะ
<laughs> ตีเป็นล้มตีเป็นล้มผีเจอเป็นล้มอะไรวะ
แต่ตะกี้ตะกี้ผมยังโหด ตะกี้ผมยังโหดอยู่พี่แต่แต่แต่ตอนนี้แบบ
อืมไม่ใช่
ความตกความตก
ไม่ใช่ฟอร์มตกไอ้เหี้ยลูกเจี๊ยบเข้าสิงไอ้เหี้ย ลูกไก่นะ
ตามไก่
<laughs> ภาระชิบหายเลยมึงสี่คนเนี่ยไอ้สามคนเนี่ย
อ๋อสี่คนสี่คน
เฮ้ยดูดิห้าเครื่องเต็มบอสจะตายห่าไปแล้วน่ะ มือเมือก็ไม่ปล่อย ยิ่งไอ้คอเด็ดนี่ตัวดีเลยยังไม่ตายสักทีไอ้ชิบหาย เอ้ยเอ้ย บอกให้ปล่อยแม่งก็
นี่
ฝืนปั่นนี่อ่ะมันมีระเบิดปะทุแม่งปั่นไม่เสร็จสักที
อยู่ผมนะ
ไม่วิ่งฉายมันฉายตัวเลย เนี่ยตายหาสักทิ้งนั่นน่ะตายสักทิ้งดิ เอ้ยมาเอากูดิมามาอยู่ไหนอะไอ้ห่า
ผมอยู่กับผมอยู่กับ
มานี่มา <laughs> อยู่ไหนวะ
โอ้ยลบละ
ไหนวะ
ตายละบ๊ายบาย
ตายซะ เฮ้ยตรงนี้ไม้ก็ไม่มีแล้วชิบหายเล่นไม้กันไปหมดแล้วเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย มาดิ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 
อยู่กับพี่เหรอ
นี่นะโดนไปดิ อยู่กับพี่ดิพี่อะไรไปบ้านเล็กว่ะ ปั่นไปปั่นไป ไม้ไม่มีแล้วด้วยบ้านเล็กก็ไม่มีไม้
คอยคอเด็กคนเดียว
<laughs> โอ้ไม่ทันว่ะเฮีย แม่งเสือกไปย่องอุตส่าห์เป็นเสือกท่าหมาเยี่ยวอีกไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ยอมโดด เครื่องเดียวเฮียเอ้ยตาย อยู่ดิ อีนี่ก็วิ่งชิบหายเลยไฟเฟยไม่ปั่นเลยไอ้ห่าเอ้ย แม่งวิ่งอย่างเดียวเลยไอ้ชิบหายแล้วก็ไม่ตายด้วยนะไอ้ห่า ผีแม่งก็โซนแต่เครื่องไอ้เหี้ย <laughs> สี่เครื่องแม่งยังโซนเลย น่าปวดหัวเลย กูฮิวไม่ได้มึงอยู่ตรงรูเนี่ย ดูดิผีไม่มาด้วย เดี๋ยวมึงเจอเกมซ่อนแอบเดี๋ยวก่อนมันมาแล้ว
มาแล้ว
ไอชิบหายเอ้ยกู
<laughs> ล่วงไปดิ
ที่อะไร
ล่วงไปดิล่วงไป
ยาก
โอ้โห
ดิ ตายหาให้หมดตายหาให้หมดฆ่ามันดิ ฆ่ามันไอ้พวกริ้วล้อไอ้พวกลูกไก่ฆ่ามันเลยแขวนมันเออแขวนมันไป แขวนมัน
เออ
ไอ้คอเด็ดคอเด็ดอยู่รุ่นคอเด็ดอยู่รุ่นคอเด็ดอยู่รุ่น
ชี้ชี้ลากไปหามันลากไปหามันลากไปหามัน
มันไปไหนวะผีไปไหนวะ แอบละ เนียนกิ๊บ
เออพีพีกับคอเด็ดละตอนนี้
ฮะ
พีกับคอเด็ด
เออ เนียนหาว่าพี่รอดไหม
ไม่รอดพี่
เฮ้ยมันมีท่ออยู่เนี่ยเดี๋ยวท่อจะเกิดตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย
โอเคเดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำแป๊บนึง รอดไม่รอดบอกผมด้วย
รอดดิ เนี่ยเกิดข้างล่างเลยตายแล้ว ตายซะมึงอยู่กันนานเหลือเกินไอ้ห่า อยู่นานกับพวกไอ้นี่อีก <laughs>
<laughs> เราต้องเอาตัวโหดๆเอาเอาออกไปก่อนนะพี่
มาขึ้นมา ท่อ ลิงกิบ บ้านเล็กป่าวะ
ไม่ได้พี่
จะบอกนะว่ามันเจอพี่ เงียบกริบเลยวะ นี่ไง
เฮ้ยโอ้โห ดีเกิน
เป็นไงบอกว่าบ้านเล็กไหม รอดไหม
รอดรอดรอด
โอ้รอดเฉยโคตรผิดหวังเลยว่ะ
<laughs> ก็บอกแล้ว พี่มันลูกพ่อลูกอะไรวะ พ่อไก่เว้ยพวกมึงเป็นลูกกระเจี๊ยบอยู่เลย
อ๋อพี่พี่เป็นพี่เป็นพ่อไก่อะผมผมอินซีอะพี่
เออ